ส่วนปิดท้ายกันที่ข่าวอุบัติเหตุสักนิดนึงค่ะคุณผู้ชมได้เกิดอุบัติเหตุบนถนนสาย เซาเทิร์นซีบอร์ด นะคะซึ่งก็มีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บเจ็ดรายเสียชีวิตสามรายค่ะทางด้านตำรวจก็ได้มีการเร่งหาสาเหตุของการเกิดเหตุในครั้งนี้ค่ะ เมื่อวานนี้เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะร้อยตำรวจเอกณัฐดนัยรุ่งเรืองรองสารวัตรสอบสวนสภ.กาญจนดิษฐ์ได้รับแจ้งเหตุรถตกข้างทางบนถนนเซาเทิร์นซีบอร์ดกระบี่สุราษฎร์ธานีถนนสาย สี่สิบสี่ หมู่ สิบเอ็ด ตำบลช้างขวาอำเภอกาญจนดิษฐ์ที่เกิดเหตุค่ะมีผู้เสียชีวิตและผู้ที่ได้รับบาดเจ็บติดภายในรถหลายรายนะคะจึงได้มีการประสานกู้ภัยเพชรพนมวังมูลนิธิกุศลศรัทธาสุราษฎร์ธานีได้นำเครื่องตัดถ่างเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุค่ะ
คุณผู้ชมครับโดยที่เกิดเหตุนะครับเป็นฝั่งขาเข้าอำเภอกาญจนดิษฐ์จังหวัดสุราษฎร์ธานีหลักกิโลเมตรที่หนึ่งสองห้าบวกสองร้อยนะครับเบื้องต้นพบรถยนต์กระบะอิซูซุสี่ประตูสีขาวทะเบียนขอไข่งองูสองหกเก้าสองสุราษฎร์ธานีตกลงข้างทางลงไปในริมสวนปาล์มของชาวบ้านสภาพพังยับเยินทั้งคันนะครับข้าวของกระจัดกระจายมีผู้ได้รับบาดเจ็บติดภายในสามรายเจ้าหน้าที่กู้ภัยเพชรพนมวังได้ใช้เครื่องตัดทางนะครับช่วยเหลือออกมาและบริเวณใกล้ๆก็พบผู้บาดเจ็บเป็นหญิงชายอีกห้ารายจึงรีบนำทั้งหมดส่งโรงพยาบาลกาญจนดิษฐ์นอกจากนี้มีผู้เสียชีวิตอยู่ในที่เกิดเหตุจำนวนสองรายทราบชื่อต่อมาคือนางสาวณัฐการภาระชาตรีอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีอยู่ที่บ้านเลขที่ หกสิบสามทับสิบ หมู่ที่ หก ตำบลกระทู้ อำเภอกระทู้ จังหวัดภูเก็ตและนางสาวบุญทริกชัยกุลอายุ ยี่สิบสี่ ปีอยู่ที่บ้านเลขที่ หกสิบสามทับสิบสี่ หมู่ที่ เจ็ด ตำบลกระทู้ อำเภอกระทู้ จังหวัดภูเก็ตและมีผู้บาดเจ็บเสียชีวิตภายหลังทราบชื่อต่อมาคือเด็กหญิงชนาภาคุ้มพร้อมอายุ สิบเอ็ด ปีรวมผู้บาดเจ็บ เจ็ด รายและเสียชีวิต สาม รายครับ
จากการสอบสวนเบื้องต้นค่ะทราบว่ารถกระบะคันนี้มากันสิบคนค่ะโดยมีนายสุรเชษฐ์ชัยกุลอายุสามสิบเอ็ดปีเป็นคนขับนะคะแต่ว่ามีอาการถลอกตามร่างกายแล้วก็รู้สึกตัวดีและมีผู้โดยสารด้านหน้าอีกสี่คนนั่งท้ายกระบะห้าคนเดินทางมาจากจังหวัดภูเก็ตค่ะกำลังมุ่งหน้าไปงานบวชที่จังหวัดนครศรีธรรมราชจนมาถึงที่เกิดเหตุนะคะก็ได้มีการเกิดอุบัติเหตุดังกล่าวทั้งนี้เจ้าหน้าที่จะได้สอบสวนหาสาเหตุที่แท้จริงกันต่อไปนะคะต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้เสียชีวิตกันด้วยค่ะเพราะฉะนั้นตอนนี้คุณผู้ชมขับรถขับราไปไหนต้องเพิ่มความระมัดระวังเพื่อความปลอดภัยด้วยค่ะ